ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้มาดูที่ตัวเบรกเกอร์ก่อนนะครับว่า on อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีไฟที่ตัวบอร์ดไหมนะครับจะมีหลอดไฟ LED แสดงสถานะอยู่ที่เป็น power นะครับเข้าที่ตัวบอร์ด นะครับคือขั้นตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยให้เรา off เบรกเกอร์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ล็อกไม้นะครับในแนวระนาบ 90 นะครับเพื่อให้รถ ผ่านไปก่อนนะครับเวลาถ้าเกิดเรามีรถลูกบ้านหรือเข้ามาติดต่อนะครับ ให้เปิดตัวฝาครอบสายนี้ออกมานะครับเพื่อเช็ค นะครับตัวบอร์ดจะมีระบบ safety อยู่ก็คือตัวฟิวส์นะครับให้เรามาทำการเช็คก่อน นะครับก็ดึงออกมาได้เลย เรา on ไฟนะครับ on ไฟที่ตัวเบรกเกอร์ก่อน เช็คสถานะไฟเบื้องต้นนะครับ ว่ามีไฟเข้ามานะครับ สถานะไฟเบื้องต้นนะครับ ว่ามีไฟเข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ไฟออกไปเลี้ยง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็คือระบบไฟมานะครับแต่ว่า ไฟที่ตัวบอร์ดไม้กั้นเนี่ย ไม่ทำงานนะครับไม่มีไฟ power ให้เรามาเช็คแบบนี้อีกทีหนึ่ง มีไฟเข้าไปที่ตัวบอร์ดนะครับเป็นกระแสไฟกระแสสลับนะครับ220 โวลต์ให้ off เบรกเกอร์ก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็ดึงตัวฟิวส์ออกมา ครับดึงออกมาเช็ค เบื้องต้นเนี่ยจากที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย น่าจะมีปัญหาแต่เรามาเช็คด้วยเครื่องมืออีกทีหนึ่ง เบื้องต้นเนี่ยจากที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย น่าจะมีปัญหาแต่เรามาเช็คด้วยเครื่องมืออีกทีหนึ่ง โอเค ฟิวส์เปลี่ยน ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปแทน นะครับ ตรวจเช็คพวก connector ให้ดีๆนะครับเรื่องสายไฟครับก่อนที่เราจะ on ไฟขึ้นนะครับว่าปกติหรือเปล่า นะครับ โอเคจากนั้นเราก็ on ไฟ ที่เราจะ on ไฟขึ้นนะครับว่าปกติหรือเปล่านะครับ โอเคจากนั้นเราก็ on ไฟ ที่ตัวเบรกเกอร์นะครับ เนี่ยครับจะมีไฟ power ขึ้นที่ตัวบอร์ดนะครับ โอเค อันนี้เป็นอันเสร็จแล้วครับก็คือเป็นการแก้ไขไฟให้เข้าบอร์ด